ต่อให้มีเงินเป็นร้อยล้าน ก็ซื้อสุขภาพที่ดีให้เราไม่ได้ ชื่อปาพิรุรัตน์คงอยู่ ขอบคุณผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจและโค้ชผู้สอนงาน พี่ตะนรนาภัทรธรจิรโภกิน พี่คิงสุภัทรกรพามาค่ะ มาทำความรู้จักกันก่อนนะคะ ปัจจุบันปา ทำโบรกเกอร์ปล่อยสินเชื่อธุรกิจ SME ให้กับผู้ประกอบการ งานของปาดีค่ะ แต่สิ่งที่ต้องแลกมาก็คือปัญหาสุขภาพ ปากินข้าวไม่ตรงเวลา นอนดึก เครียด ทำให้เกิดภาวะอ้วน มีวันหนึ่งค่ะ ปาเวียนหัว แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก เริ่มชาปลายมือ เริ่มชาใบหน้า ลื่นล้มหัวฟาด วันนั้น นึกถึงแล้วก็ยังกลัว กลัวว่าถ้าวันนั้นปาเป็นอะไรขึ้นมา ลูกที่ยังเล็ก เขาจะอยู่ยังไง ใครจะดูแลเขา เรารู้สึกเลยเฮ้ย เราต้องลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพ เปลี่ยนแปลงตัวเอง ปารู้จักกับพี่ตาค่ะ ไปเห็นพี่ตาโพสไลฟ์สไตล์ ดูหุ่นดี สุขภาพดี ดูเด็กลง แต่เราอ้วน สุขภาพแย่ หน้าแก่กว่าวัย ทั้งๆที่มีอายุน้อยกว่าพี่ตา 11 ปี ปาตัดสินใจ ทักหาพี่ตาค่ะ พี่ตาแนะนำให้ปาใช้โปรแกรมรีบอร์น ปาเริ่มใช้โปรแกรมรีบอร์นวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมา ครบ 1 เดือนพอดีค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้น้ำหนักปาลดไป 5 กิโล fat จาก 16 36% ลดเหลือ 32% ไขมันช่องท้องจาก 8 เหลือ 6 มันทำให้ สุขภาพปาดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ ปาโพสต์ความประทับใจลงใน Facebook มีคนทักปามาเยอะ แต่ปาตอบไม่ได้ ปาถามพี่ตาเลยค่ะ ปาต้องทำยังไง พี่ตา แนะนำให้ปาเข้าฟังโปรเจกต์ไขมันแลกเงิน พอปาฟังแล้ว ตื่นเต้นมาก ถ้าไขมันมันสามารถแลกเป็นเงินได้ ปาต้องรวยมากแน่ๆ ประจบกับโควิดที่ผ่านมา ปากับแฟน เจอวิกฤตเหมือนกันกับหลายๆคน บริษัท ขอลดเงินเดือนผู้บริหารลง 35% ที่ผ่านมาปากับแฟนมีรายได้ พอดีค่าใช้จ่ายเป๊ะเลย แต่พอวิกฤตถูกลดเงินเดือนลง 35% สิ่งที่ไม่หายไปเลยจากชีวิตปาคือรายจ่ายที่ยังคงมีอยู่เท่าเดิม วันนั้นนะคะ ปานั่งมอง แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย ลูกเราอะ เรารู้สึกรายได้ที่มันเคยมั่นคงอะมันกลับไม่มั่นคงอีกต่อไปแล้วอะ มันทำให้ปาเข้าใจคำว่า รายจ่ายถาวร กับรายได้มั่นคง มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ในวิกฤต ที่ปาเจอสุขภาพวิกฤตรายได้ที่ลดลง มันดูโชคร้ายใช่ไหมคะ แต่ปารู้สึกว่าปาโชคดี โชคดีที่วันนั้นปาเจอรีบอร์นโชคดีที่ปาเจอเลกาซี่ และโชคดีที่ปาตัดสินใจมาบูตแคมป์ครั้งนี้ เขาบอกว่า หมอดูที่แม่นที่สุด คือรุ่นพี่ที่ทำมาก่อนเรา เมื่อวานปาเห็นหมอดูเพียบเลยค่ะ บนเวทีนี้ มีหมอดูรุ่นพี่ที่ทำมาก่อนปาประสบความสำเร็จ ปามั่นใจว่าเลกาซี่สามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของปาได้แน่นอน สุดท้าย ไม่ว่าวันข้างหน้าปาจะเจอหรือมันจะเกิดวิกฤตอะไรร้อยวิกฤตพันวิกฤตปามั่นใจว่าครอบครัวปาจะไม่เจอวิกฤตแบบเดิมอย่างที่เคยผ่านมาแน่นอนเป้าหมายสิ้นเดือนนี้ Product Manager สิ้นปี Aquamarine มกราคม 64 Amethyst Q1 แน่นอนค่ะ